นายกรัฐมนตรีห่วงใยผู้ป่วยใหม่ขอให้เข้าระบบการรักษาตัวเตือนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโทรขอข้อมูลหลอกให้โอนเงินย้ำสปสช.โทรหาผู้ป่วยเมื่อลงทะเบียนแล้วเท่านั้น นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังขอให้ผู้ป่วยใหม่ทุกคนเข้าสู่ระบบการรักษาตามระดับอาการหรือการลงทะเบียนในระบบ Home Isolation พร้อมเตือนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ขณะนี้มีการแอบอ้างมาจากหน่วยงานสาธารณสุขโทรหาผู้ป่วยเพื่อขอข้อมูลส่วนบุคคลหรือให้โอนเงินซึ่งหากพบกรณีเช่นนี้อย่าได้ให้ข้อมูลส่วนบุคคลเพราะอาจถูกมิจฉาชีพนำไปสวมรอยทำธุรกรรมสูญเสียทรัพย์สินหรืออาจถูกนำไปก่ออาชญากรรมอื่นๆได้ซึ่งจะทำให้ได้รับความเดือดร้อนหรือยุ่งยากในภายหลังจึงอยากฝากให้ทุกคนระมัดระวังทางด้านสุขภาพและการดำเนินชีวิตตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนให้ประวัติหรือข้อมูลส่วนบุคคลกับบุคคลอื่นๆรวมถึงเตือนผู้ที่คิดหาประโยชน์อย่าซ้ำเติมผู้ป่วยและการหลอกลวงใช้ข้อมูลบุคคลอื่นเป็นความผิดทางกฎหมายและมีโทษทางอาญาด้วย ทั้งนี้ได้รับการชี้แจงจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.หรือสายด่วนสปสช. 1330 ว่าจะไม่มีการโทรหาประชาชนซึ่งจะโทรหาเฉพาะประชาชนในกรณีที่บุคคลนั้นลงทะเบียนเข้ารับการดูแลในระบบ Home Isolation การโทรหาผู้ป่วยก็จะไม่สอบถามข้อมูลส่วนบุคคลเนื่องจากได้รับการแจ้งข้อมูลของผู้ป่วยตั้งแต่ขั้นตอนของการลงทะเบียนแล้วดังนั้นอย่าได้ให้ข้อมูลส่วนบุคคลกับคนที่โทรมาอ้างว่ามาจากสปสช.รวมไปถึงหากพบมีการแจ้งให้โอนเงินไม่ว่าจะกรณีใดๆก็อย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดดร.เอ ปราศัยใหญ่เวทีแรกเย็นนี้ประเดิมกทม.ฝั่งตะวันออกควงอดีตผู้ว่าอภิรักษ์พร้อมสก.6 เขตเตรียมโชว์วิสัยทัศน์เปลี่ยนกรุงเทพทุกพื้นที่ นางดรุณวรรณ ชาญพิพัฒน์ชัยรองโฆษกและรองผู้อำนวยการศูนย์เลือกตั้งผู้ว่ากทม.และสก.พรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าในเย็นวันนี้ช่วงเวลาประมาณ 17:30 น.เป็นต้นไปนายสุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์ผู้สมัครผู้ว่ากทม.ของพรรคประชาธิปัตย์จะขึ้นเวทีปราศัยเป็นครั้งแรกพร้อมกับนายอภิรักษ์โกศโยธินอดีตผู้ว่ากทม.นายฮูไวดียะพิสุวรรณอุเซงน้องสาวดร.สุรินทร์พิสุวรรณอดีตผู้สมัครสสประชาธิปัตย์เขตคลองสามวาและกรรมการบริหารพรรคที่บินตรงกลับจากปากีสถานเพื่อขึ้นเวทีปราศัยในครั้งนี้ให้กับชาวคลองสามวาคันนายาวบางเขนมีนบุรีสายไหมหนองจอกได้รับทราบนโยบายที่โรงเรียนวัดพระยาสุเรนเขตคลองสามวา ทางนี้จะมีผู้สมัครสก.จาก 6 เขตเข้าร่วมเวทีปราศัยในครั้งนี้ด้วยสำหรับเวทีปราศัยครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกหลังจากที่นายสุชัชวีเดินทางหาเสียงครบทุกเขตแล้วทำให้เข้าใจปัญหาของคนกรุงแบบลึกซึ้งและพร้อมนำเสนอนโยบายเปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้ให้กับคนกรุงความน่าสนใจของเวทีนี้และเวทีต่อๆไปคือการนำเสนอแนวทางในการเปลี่ยนคุณภาพชีวิตคนการเปลี่ยนเมืองที่สอดคล้องกับการแก้ปัญหาแต่ละพื้นที่ซึ่งก็เชื่อว่าหากประชาชนได้มีโอกาสร่วมรับฟังเวทีปราศัยทางช่องทางออนไลน์และช่องทางสื่อต่างๆก็จะเชื่อมั่นว่าถ้ามีผู้ว่ากทมชื่อเอสุชัชวีกรุงเทพจะเปลี่ยนได้อย่างแน่นอน สกลธีหาเสียงตลาดบางเขนขอเสียงสนับสนุนจากพ่อค้าแม่ค้าแนะรัฐหลังเปิดประเทศต้องเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเร็วนายสกลธีภัททิยกุลผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหมายเลข 3 ใช้เวลาช่วงวันหยุดลงพื้นที่ตลาดเช้าบางเขนเพื่อขอเสียงสนับสนุนจากพ่อค้าแม่ค้าพร้อมรับฟังปัญหาเสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่โดยนายสกลธีกล่าวว่าพ่อค้าแม่ค้าก็บ่นเหมือนกันเรื่องของสภาพเศรษฐกิจที่ซบเซาราคาสินค้าที่แพงโดยเฉพาะเนื้อหมูรวมถึงสภาพตลาดที่ต้องปรับปรุงในสภาวะแวดล้อมรวมถึงความสะอาดที่จะต้องดีขึ้นส่วนกลไกของกทม.สามารถดูแลเรื่องของความสะอาดแต่เนื่องจากตลาดนั้นมีเป็นจำนวนมากทำให้ดูแลได้ไม่ทั่วถึงและมองว่าหลังเปิดประเทศต้องเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเร็วดังนั้นภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมาช่วยกันในการเปิดพื้นที่หรือเปิดตลาดเพิ่มเติมขณะเดียวกันช่วงโค้งสุดท้ายที่จะลงพื้นที่ตลาดอื่นโซนบริษัทที่เป็นออฟฟิศส่วนช่วงกลางสัปดาห์จะอยู่ในช่วงของการดีเบตเกือบทุกวันก่อนจะถึงวันเลือกตั้ง ทางนี้ในช่วงโค้งสุดท้ายนั้นก็มีการดิสเครดิตและปล่อยข่าวปลอมเกิดขึ้นส่วนตัวไม่กังวลเพราะยังไม่เจออะไรที่หนักมากเพียงแต่โจมตีเรื่องเก่าที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองซึ่งปัจจุบันมีการสื่อสารทางโซเชียลมีเดียที่รวดเร็วจึงต้องคอยติดตามอยู่ตลอดสำหรับธุรกิจกลางคืนก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้โดย 2 ปีที่ผ่านมาได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างหากได้เป็นผู้ว่ากทม.เมื่อเปิดประเทศแล้วก็จะกลับไปเปิดได้ภายใต้มาตรการสาธารณสุขซึ่งต้องยอมรับว่าต้องอยู่กับโควิดให้ได้หากปิดไปเรื่อยๆผู้ประกอบการรายย่อยก็จะได้รับปัญหาระยะยาวรวมถึงการส่งเสริมการประกอบอาชีพเปิดจุดสาธารณะให้สามารถขายของได้นอกจากนี้นายสกลธียังย้ำด้วยว่าในฐานะที่เคยเคลื่อนไหวทางการเมืองนโยบายด้านสิทธิมนุษยชนในการดูแลผู้ชุมนุมในกรุงเทพ ต้องแสดงออกภายใต้สิทธิเสรีภาพภายใต้กรอบของกฎหมายและต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นและมองว่าพื้นที่กทม.ไม่ควรใช้หน้าเดียวเช่นสวนสาธารณะไม่ใช่แค่ออกกำลังกายอย่างเดียวแต่ควรปิดให้จัดกิจกรรมทางศิลปะหรือการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้ถ้าใช้สิทธิ์ได้ไม่เดือดร้อนสามารถทำได้ส่วนการกำหนดพื้นที่เป็นพื้นที่ไฮปาร์คเหมือนในต่างประเทศก็ต้องวางเงื่อนไขให้ชัดเจน สุดารัตน์ช่วยผู้สมัครสก.ดินแดงห้วยขวางหาเสียงย้ำถึงเวลาสิทธาผู้ว่าที่กล้าคิดต่างทวงคืนความสุขทวงเงินในกระเป๋าและประชาธิปไตยกลับคืนมา คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยพร้อมด้วยนางสาวปัณฑณัฐธรรมสุขสรกุลผู้สมัครสกหมายเลข1เขตดินแดงและนายอิทธิพลเลาหะสุวัฒนกุลผู้สมัครสกเขตห้วยขวางหมายเลข4พรรคไทยสร้างไทยก็ลงพื้นที่หาเสียง2ตลาดใหญ่ย่านดินแดงและห้วยขวางพบปะประชาชนโดยคุณหญิงสุดารัตน์กล่าวว่าถึงเวลาแล้วที่จะให้ผู้ว่าที่กล้าคิดต่างอย่างนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีหมายเลข11และสกทีมสุดารัตน์เข้าไปรับใช้เพื่อทวงคืนความสุขทวงเงินในกระเป๋าและประชาธิปไตยกลับคืนมาซึ่งนโยบายของนาวาอากาศตรีสิทธาก็ให้ความสำคัญกับคนตัวเล็กตามหลักการของพรรคไทยสร้างไทยเช่นการเพิ่มพื้นที่ค้าขายให้พ่อค้าแม่ค้าได้ขายกันอย่างเต็มที่ตลอด 7 วัน รวมถึงการจัดโซนส่งเสริมการค้าขายตลอด 24 ชั่วโมง ในพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากบริเวณห้วยขวาง ต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับความต้องการของคนในพื้นที่เพื่อไม่ให้กระทบกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ใช้พื้นที่นั้นๆขณะเดียวกันทีมผู้ว่าไทยสร้างไทยก็จะสนับสนุนกองทุนคนตัวเล็กหรือนโยบายกองทุนเครดิตประชาชนเพื่อคนตัวเล็กเพื่อให้พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนั้นมีโอกาสได้เข้าถึงแหล่งทุนมอบบัตรเครดิตประชาชนช่วยสร้างพลังปลดปล่อยคนตัวเล็กพ่อค้าแม่ค้าให้หลุดพ้นจากอุปสรรคทางการเงินและสามารถตั้งตัวได้ยิ่งไปกว่านั้นเงินส่วนนี้ก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่สูญเปล่าเหมือนการแจกเงินในปัจจุบัน กระติกฟ้องกลับสสเต้มงคลกิจหมิ่นประมาทปมโพสต์เฟซบุ๊กวิจารณ์คดีแตงโมชี้นำถูกฆาตกรรมไม่ใช่ประมาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 65 กระติกอิสรินอดีตผู้จัดการและเพื่อนสนิทของแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์นักแสดงสาวชื่อดังได้มอบหมายให้ทนายความเป็นโจทยื่นฟ้องนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลต่อศาลอาญามีนบุรีในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโดยระบุเนื้อหาในคำฟ้องทำนองว่านายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ได้มีการโพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของแตงโมมีการแชร์ภาพและเสียงโดยระบุว่าคดีของแตงโมไม่ใช่คดีประมาทแต่เป็นคดีฆาตกรรมอำพรางพร้อมอ้างว่าแตงโมถูกถีบหรือกระโดดตกเรือที่ท่าเรือเทเวศและยังมีการโพสต์เกี่ยวกับโรงแรมหรูย่านบางยี่ขันด้วยซึ่งการกระทำของจำเลยที่โพสต์ข้อความในลักษณะดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 5-7 มีนาคม 2565 นั้นมีลักษณะเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงโดยเจตนาหมิ่นประมาทใส่ความโจทก์ด้วยการโฆษณาเนื่องจากข้อมูลดังกล่าวทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดว่านางสาวภัชรธิดาพัชรวีรพงษ์เสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมโดยคำฟ้องยังระบุด้วยว่าจำเลยมีฐานะเป็นสสบัญชีรายชื่อมีอิทธิพลเหนือความรู้สึกของประชาชนการกระทำดังกล่าวทั้งหมดของจำเลยจึงเป็นการใส่ความโจทก์ต่อบุคคลที่3ด้วยการโฆษณาทำให้โจทก์นั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงและถูกเกลียดชัง ขณะที่นายมงคลกิจเองก็โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวมงคลกิจสุขสินธารานนท์เช่นกันระบุว่ากระติกน้องก็เป็นเพื่อนสนิทและผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมแทนที่จะช่วยหาความจริงกลับมาฟ้องคนที่ช่วยหาความจริงเพื่อเป็นการปิดปากพี่หรืองานนี้คงจะจบยากละศิระเกี่ยวด้วยไหมงานนี้ วัยรุ่นยกพวกสาดกระสุนปาระเบิดใส่บ้านอริกลางตลาดยิ่งเจริญตำรวจเร่งไล่ล่า เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาร้อยตำรวจเอกธนศักดิ์พ้องเสียงรองสารวัตรสอบสวนสน.บางเขนรับแจ้งเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนและปาระเบิดใส่บ้านหลังหนึ่งในชุมชนโรงน้ำแข็งหลังตลาดยิ่งเจริญที่เขตบางเขนกรุงเทพมหานครหลังรับแจ้งก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับพันตำรวจโทประทีปคำมีสารวัตรปราบปรามสน.บางเขนร้อยตำรวจเอกไพโรจน์ปานเจริญรองสารวัตรปราบปรามฝ่ายสืบสวนพร้อมประสานกองพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ EOD ร่วมตรวจสอบจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณถนนใกล้ชุมชนหน้าบ้านเลขที่ 2535 พบวัตถุระเบิดทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.5 นิ้วพันด้วยเทปสีดำตกอยู่จำนวน1ลูกเจ้าหน้าที่ได้ใช้กรวยมาครอบไว้และกั้นพื้นที่โดยรอบห่างไป3 เมตรพบร่องรอยของการระเบิดอีก1จุดทางนี้ภายในห้องนอนของบ้านพบรูกระสุนปืนที่ฝาบ้าน1รูกลางที่นอนพบหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่1หัวเมื่อเจ้าหน้าที่ EOD มาถึงก็เก็บกู้วัตถุดังกล่าวก่อนที่จะทำการแกะออกพบก้อนหินบรรจุอยู่ภายในถุงพลาสติกใสมัดปากถุงจำนวน9ก้อนและมีส่วนผสมของดินปืนจำนวน1เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบถามนางขวัญเรือนอายุ 44 ปีเจ้าของบ้านเล่าว่าตนเองทำงานเป็นแม่บ้านของตลาดยิ่งเจริญก่อนเกิดเหตุตนเองกำลังนอนพักอยู่ในห้องนอนสักพักแฟนได้มาเรียกและถามว่าวัยรุ่นที่ไหนเข้ามาในซอยมีเรื่องกันตนบอกว่าไม่รู้จากนั้นก็เห็นหัวกระสุนตกอยู่บนที่นอนและก็พบว่าข้างฝาบ้านมีรูซึ่งตนไม่เคยทะเลาะกับใคร ด้านนายบอยนามสมมุติอายุ 17 ปีลูกชายเจ้าของบ้านเล่าว่ากลุ่มคนที่มาก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในซอยพหลโยธินฝั่งตรงข้ามตลาดซึ่งเคยมีเรื่องชกต่อยกันกับกลุ่มของนายโอ๊ตเมื่อหลายปีก่อนสาเหตุมาจากการมองหน้าไม่พอใจกันซึ่งที่ผ่านมาก็ทำการท้าทายกันอยู่เป็นประจำซึ่งก่อนเกิดเหตุยังมาทักและมาท้าทายว่าจะมาแก้แค้นซึ่งมีคนเห็นว่าขับรถมาไม่ต่ำกว่า4คันรวมประมาณ10คนและมีการปาระเบิดที่ถนนหน้าบ้านเสียงดังสนั่น2ครั้งแต่อีกลูกไม่ระเบิดจากนั้นก็มีการยิงปืนเข้าไปในบ้าน4นัดโชคดีวันนั้นตนไม่ได้นอนอยู่ที่บ้านและไปอยู่บ้านพี่สาวที่อยู่ไม่ไกลนัก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News